สวัสดีค่ะ LavieStation ตอนนี้คุณกำลังฟังสถานีสปอย ก่อนจะไปเพลิดเพลินกับสปอยหนัง เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนและเลือกทั้งหมดกันด้วยนะคะ
ก่อนที่จะเข้าเรื่องค่ะ LavieStation อยากจะแนะนำแอปพลิเคชันอ่านการ์ตูนมังงะดีๆให้กับเพื่อนๆได้ฟัง ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะไปหาอ่านการ์ตูนได้ที่ไหน หรือไม่มีการ์ตูนอะไรดีๆฟรีๆให้อ่านเนี่ย ก็ขอแนะนำแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ นั่นก็คือแอป iManga แอปพลิเคชันนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Play Store แล้วก็ App Store แต่ว่าเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้โดยตรง จากลิงก์ที่เราปักไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เลยนะ ตอนนี้แอป iManga ยังจัดกิจกรรมส่งเงินสด สี่พัน บาทฟรี เรามาดูกันเลยการ์ตูนมังงะที่ผู้หญิงมักจะชอบไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนแนวความรักย้อนยุคดราม่าในแอปนี้ก็มีให้หมดเลย และยิ่งไปกว่านั้นการ์ตูนวายก็มีให้อ่านเยอะมากๆ แถมยังอ่านฟรีด้วย ส่วนตอนนี้ LavieStation ชอบอ่านอย่างเรื่องฟ้าส่งป่าปีขั้นเทพมา หรือว่ามังงะแนววายที่มีชื่อเรื่องว่าโปรดอยู่ข้างกายข้าเถิดท่านพี่ รวมไปถึงในแอปยังสามารถรับเพชรฟรีได้ที่ศูนย์กิจกรรมทุกวันนะ มังงะหลายๆเรื่องในแอปค่ะจะมีการอัปเดตตอนใหม่ทุกๆวัน สามารถเลือกอ่านได้ตามใจชอบเลยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นแอป iManga ยังมีการ์ตูนแนวแฟนซีแอคชั่นมีอยู่หมดเลย การ์ตูนทุกเรื่องจะเป็นภาพสี และนอกจากนี้ก็มีเรื่องใหม่ๆมาแรงอีกด้วยนะคะ ทุกคนสามารถกดเข้าแอปแล้ว แล้วก็ไปค้นหาในหน้าหมวดหมู่ได้เลยนะ และข่าวดี iManga ยังมีกิจกรรมแจกเงินสดฟรีกติกาง่ายๆ เพียงแค่หนึ่งดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จากนั้นให้ ห้า ดาว สอง แคปรูปภาพที่ให้ ห้า ดาวไปโพสต์ใต้คอมเมนต์ แล้วก็แชร์โพสต์ของกิจกรรมนี้ไปยังเฟซของคุณเอง สาม ชวนเพื่อนๆมากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ยิ่งไลค์เยอะก็ยิ่งมีโอกาสลุ้นรับรางวัลมากขึ้น แจกเงินสด สี่พัน บาทฟรีเลยค่ะ แอปพลิเคชันดีๆ การ์ตูนเยอะๆ เพื่อนๆอย่าพลาดนะคะ ดาวน์โหลดได้เลย ที่ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดแรกใต้คลิปนี้ค่ะ มาอ่านการ์ตูนกันเยอะๆนะ
เอาละค่ะ หนังที่ LavieStation สถานีสปอยจะมาสปอยให้กับเพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Honey ปี สองพันสิบแปด ค่ะ โดยในหนังค่ะเริ่มเรื่องที่ไทกะโอนิเซะเขาเป็นนักเรียนชายที่มีครอบครัวไม่ค่อยจะอบอุ่นนัก มันทำให้เขากลายเป็นเด็กที่ชอบใช้ความรุนแรงทะเลาะวิวาทต่อยตีกับคนทั่วไป แต่ว่าในใจของเขานั้นกลับกลวงโบ หลังจากต่อยตีเสร็จเขาก็มานั่งเศร้ากลางสายฝนท่ามกลางผู้คนที่เดินผ่านไปมาไม่มีใครสนใจใยดีเขาเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าจู่ๆก็มีเด็กสาวคนหนึ่งยืนรมกลางให้กับเขาก่อนจะยื่นนมน้ำผึ้งให้แล้วก็วิ่งหนีไป วันเวลาผ่านไปจนหนึ่งปีต่อมานาโอะโคกุเระสาวน้อยขี้อายเธอตั้งใจกับตัวเองว่าจะไม่พูดคำว่าน่ากลัวหรือว่าไม่ไหวเพราะว่าเธอก็อยากจะเริ่มต้นใหม่หลังจากที่ย้ายโรงเรียนมาเรียนม.ปลายวันแรกในตอนนั้นเองเธอก็ได้บังเอิญเจอกับเหตุการณ์นักเรียนชายตีกันซึ่งชายผู้ก่อเหตุเป็นชายผมแดงหน้าตาเนี่ยก็ดูดีเลยทีเดียวชายคนนั้นเขาได้เสียหลักพาเธอที่ยืนเงอะงะอยู่ล้มลงไปด้วยกันจนสุดท้ายคำพูดที่ว่าน่ากลัวหรือว่าไม่ไหวที่ตั้งใจจะไม่พูดเธอก็ได้หลุดปากออกมาและนอกจากนี้แผนของเธอที่ล่มไป เพราะอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนั่นก็คือการอยู่ร่วมห้องกับเพื่อนๆเธอเนี่ยถูกกลุ่มเพื่อนผู้หญิงแกล้งแต่ก็ได้มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอายุเข้ามาแทรกกลุ่มเพื่อนผู้หญิงพวกนั้นก็เลยหยุดแกล้งนางเอกชั่วคราวในขณะที่นั่งอยู่ในห้องเรียนในตอนนั้นเองชายผู้ก่อเหตุทะเลาะวิวาทเมื่อเช้าก็เข้ามาหาเธอที่ห้องเขาถามเธอว่าเธอชื่อนาโอะโคกุเระใช่ไหมนาโอปฏิเสธบอกว่าผิดคนแล้วแต่ชายคนนั้นก็ไม่ฟังเขาขอนัดเจอกับเธอที่โรงยิมหลังเลิกเรียนจากนั้นก็ได้ออกจากห้องไปท่ามกลางความงงงวยของทุกคนและต่อไปนี้เราจะเรียกนาโอะโคกุเระว่านางเอกนะคะหลังเลิกเรียนนางเอกไปเจอกับชายผู้ก่อเหตุซึ่งชายคนนี้ก็อย่างที่เรารู้กันค่ะเขาชื่อไทกานั่นเองนางเอกรู้สึกกลัวไทกามากๆที่ต้องมาเผชิญหน้ากับเขาแบบนี้ถึงขั้นอยากจะพูดสั่งเสียกันเลยทีเดียวแต่ว่าจู่ๆไทกะกลับยื่นดอกไม้ให้กับเธอพร้อมกับขอคบกันจนถึงแต่งงานนางเอกที่กลัวมากๆถึงแม้จะงงแต่เธอก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธเขาเธอทำได้แต่ยอมรับคำขอของไทกะและบอกว่าฝากตัวด้วยนะพอนางเอกกลับมาถึงบ้านก็ได้เจอกับโซจังที่ต้อนรับเธอกลับบ้านอย่างอบอุ่นนางเอกมองไปที่โซจังดูเหมือนว่าเธอจะชอบเขานะคะเพราะว่าเขาคอยดูแลเธอมาตั้งแต่เด็กๆเช้าวันต่อมานางเอกตั้งใจว่าจะปฏิเสธไทกะให้ได้เธอตั้งใจท่องบทมาอย่างดีแต่เธอดันได้เจอกับไทกะที่รอดักเจออยู่หน้าบ้านพวกเขาเดินไปโรงเรียนด้วยกันไทกะมาส่งนางเอกที่หน้าห้องเรียนก่อนจะแยกจากกันพอตกเที่ยงนางเอกกับไทกะก็มานั่งกินข้าวด้วยกันซึ่งไทกะเขาได้ทำเบนโตะมาฝากนางเอกด้วยนางเอกทำหน้าลำบากใจเพราะว่าโซจังก็ได้ทำเบนโตะมาให้เธอเหมือนกันนางเอกจำใจเปิดเบนโตะของไทกะพบว่าหน้าตาของมันน่ากินเลยทีเดียวผิดกับความน่ากลัวของเขาไทกะบอกเขาอยู่กับแม่สองคนน่ะหน้าที่ทำกับข้าวจึงเป็นของเขานางเอกลองชิมฝีมือของไทกะปรากฏว่ามันอร่อยมากเธอยิ้มดีใจไทกะเล่าว่าเขาอยากจะเป็นพ่อครัวนางเอกถามมันคือความฝันของเขาอย่างนั้นหรอเขาตอบมันก็ไม่เชิงนะแค่เป็นสิ่งที่เขาชอบน่ะนางเอกพูดอย่างตื่นเต้นมันดีมากๆเลยล่ะทั้งๆที่ก่อนกินเธอกังวลนะว่าจะถูกต่อยหน้าถ้าบอกเขาว่ามันไม่อร่อยไทกาบ่นว่าพูดอะไรของเธอเนี่ยเขาไม่ต่อยใครโม่ซั่วหรอกนะนางเอกจึงได้พูดถึงเรื่องทะเลาะวิวาทเมื่อวานเขาเล่าว่าพวกนั้นต่างหากที่มารังแกเด็กใหม่เขาก็เลยไปห้ามจากนั้นก็โดนต่อยก่อนเขาหน่ะไม่ต่อยใครถ้าไม่มีเหตุผลเธอเองก็คงไม่ชอบคนพาลแบบนั้นด้วยสินะเขาน่ะจะไม่ทำในสิ่งที่เธอไม่ชอบจะไม่ทำให้เธอเสียใจเขาจะปกป้องเธอให้ได้สัญญาเลยนางเอกถามทำไมเป็นเธออย่างนั้นหรอทั้งขี้ขลาดแล้วก็ขี้กลัวไม่มีใครอยากจะชอบคนแบบเธอหรอกไทกะคัดค้านไม่เลยเพราะว่าเขาชอบเธอนะด้วยช่อดอกไม้เบนโตะความฝันการช่วยเหลือเด็กใหม่การป้องกันเธอเวลาที่เธออยู่ริมถนนรอยยิ้มแล้วก็เวลาที่เขาเขินอายทำให้นางเอกรู้สึกแปลกๆทั้งที่เคยคิดว่าเขาเป็นคนน่ากลัวแท้ๆวันต่อมานางเอกมาโรงเรียนกับไทกะพอเธอถึงห้องเรียนแก๊งขี้เผือกก็เข้ามาหาเรื่องนางเอกว่าคบอยู่กับไทกะจริงหรอหมอนั่นน่ะนิสัยลงเหวจะตายชอบไปได้ยังไงนางเอกที่ทำตัวไม่ถูกแต่ก็ได้มีเสียงของอายุเข้ามาขัดว่าการชอบใครแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเธอตรงไหนแก๊งขี้เผือกก็เลยเดินหนีไป
นางเอกเข้าไปขอบคุณอายุ อายุตอบไม่ได้ช่วยเหลือเธอสักหน่อย เธอก็แค่เกลียดคนที่ไม่รู้เรื่องคนอื่น แล้วทำเป็นเผือก นางเอกบอกแต่ว่าไทกะไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย อายุสวนแล้วจะมาบอกทำไมกัน พอนางเอกกลับมาถึงบ้าน เธอได้เจอโซจังยืนคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนางเอกสงสัยมากๆ ว่าเธอคนนั้นเป็นใครกัน ก็เลยเปิดรูปอัลบั้มเก่าๆดู จากนั้นโซจังก็เข้ามาในห้อง นางเอกถามถึงผู้หญิงคนนั้น เขาบอกว่าเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่าน่ะ โซจังมานั่งข้างๆนางเอก เธอทำหน้าเหมือนกับว่ารู้สึกหวั่นไหวกับเขายังไงไม่รู้ เขามองหน้านางเอกก่อนจะพูดว่าเจ๊น่ะบ่นตลอดเลยนะ ว่านางเอกน่ะหน้าไม่เหมือนเจ๊ โซจังก็เลยเป็นคนปลอบอาเจ๊เสมอ ว่าเด็กผู้หญิงก็มักจะหน้าตาเหมือนพ่อของเขา ซึ่งอันที่จริงแล้วโซจังก็คืออาของนางเอกค่ะ นางเอกหันมาขอบคุณอา เธอไม่เคยเหงาเลย ตั้งแต่ไม่มีพ่อกับแม่ เพราะว่าเธอมีอาคอยดูแลอยู่เสมอ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ การนั่งคุยกับอาทำให้นางเอกตัดสินใจว่าเธอจะไปปฏิเสธไทกะให้ได้ ต่อมาที่โรงเรียน ห้องของนางเอกกับห้องของไทกะจะต้องจับกลุ่มค้าห้อง เพื่อไปแคมปิ้งด้วยกัน นั่นทำให้นางเอกไทกะ อายุ และมิซากิ คนที่เหลือเศษจากกลุ่มอื่นๆ ได้มารวมตัวกัน มิซากิ ชายหนุ่มที่ถูกเพื่อนล้อ เขาก็เลยเดินหนีออกจากห้องนั้นไป ไทกะวิ่งตามมิซากิออกมา แต่มิซากิก็ไม่ได้สนใจอะไรไทกะ ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนอะไรกับเขาด้วยเลย ไทกะบอกนางเอกว่าเขาน่ะมาจากแคนาดา ก็เลยปรับตัวไม่ได้ เพื่อนๆก็เลยไม่ค่อยชอบเขา ถัดมาหน้าวันตั้งแคมป์กลุ่มอื่นๆเนี่ยดูคึกคืนสุดๆ แต่กลุ่มของนางเอกที่มีมิซากิคอยกินแรงเพื่อนๆ ก็ทำให้อายุไม่พอใจ เข้ามาต่อว่ามิซากิ เขาจึงได้เดินหนีไปนั่งคนเดียวอยู่ริมน้ำตก จากนั้นก็ได้มีกลุ่มเพื่อนที่ไม่ค่อยชอบเขาเข้ามาแกล้ง โยนตาข่ายดักฝันของมิซากิลงน้ำ นั่นทำให้เขาตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำ แต่ว่าเขาดันว่ายน้ำไม่เป็น เพื่อนที่มาแกล้งมิซากิเห็นว่าเขาจะจมน้ำเลยรีบหนีความผิดไป เดือดร้อนจนไทกะต้องกระโดดลงมาช่วยมิซากิ แต่พอเขาขึ้นมาจากน้ำเขาก็ทำท่าว่าไม่อยากจะต้องการความช่วยเหลือจากไทกะ ไทกะบอกเขาอยากจะช่วยมิซากิ เพราะว่าอยากจะเป็นเพื่อนด้วย อย่ามาทำเป็นแกร่งเลย การที่ไม่มีใครให้บ่นเวลาที่ลำบากใจมันเจ็บปวดนะ ไม่ว่าเขาจะว่ายังไง ไทกะยัดตาข่ายดักฝันใส่มือมิซากิ เขาน่ะก็จะอยู่เป็นเพื่อนมิซากิเอง มิซากิเดินหนีไทกะไปเก็บของ เขาได้พูดว่าถ้าไม่รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะ ไทกะ ประโยคนี้เองทำให้รู้ว่ามิซากิพร้อมเปิดใจเป็นเพื่อนกับไทกะแล้ว ระหว่างเดินกลับแคมป์ไทกะได้ลืมเสื้อวอร์มไว้ นางเอกก็เลยอาสาจะไปเอาให้ เขาน่ะไปเปลี่ยนชุดเธอ พอไทกะเปลี่ยนชุดเสร็จเขาก็สังเกตเห็นว่านางเอกยังไม่กลับมาเลย ก็เลยเอะใจรีบไปตามหานางเอกทันที ทางด้านของนางเอกดูเหมือนว่าเธอจะหลงทาง ทางที่เธอจะต้องเดินผ่านไป มีแต่ความมืดน่ากลัวมากๆ ตัดไปที่ไทกะเขาวิ่งมาเก็บเสื้อวอร์มของเขา แต่ว่านางเอกยังไม่มาถึงที่นี่เลย กลับไปที่นางเอกอีกครั้ง ในตอนนี้เธอรู้สึกกลัวความมืดมากๆ ไม่สามารถเดินต่อได้ไวแล้ว เพราะว่าเธอมีแผลใจในตอนวัยเด็กถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในห้องมืดๆ นางเอกล้มลง เธอตะโกนชื่อของโซจัง แต่สักพักเสียงของไทกะก็ดังขึ้น เขาเรียกชื่อของเธอ นางเอกกอดไทกะด้วยความกลัว ถัดมาขณะที่นางเอกกับไทกะกำลังเดินกลับแคมป์ เธอได้ขอโทษเขาที่ทำให้เป็นห่วง ทั้งนี้เธอยังบอกเขาอีกว่าเธอน่ะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ไทกะตอบเขาน่ะรู้อยู่แล้ว นางเอกน่ะไม่กล้าปฏิเสธเขาสินะ เขารู้ว่าทำให้นางเอกลำบากใจ แต่เขาก็อยากจะอยู่ใกล้ๆเธอก็เลยแกล้งทำเป็นไม่รู้และเขาเองก็มีความสุขอยู่ฝ่ายเดียวคนที่เธอชอบคือโซจังใช่ไหมนางเอกเล่าว่าโซจังคือคุณอาของเธอน้องชายของแม่เพราะว่าเธอเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ตอนหกขวบตอนนั้นเธอนั่งอยู่ในม่านมืดๆคนเดียวจนอาโซกลับมาที่บ้านพร้อมกับปลอบใจเธอคุณอาจะเป็นทั้งพ่อแล้วก็แม่ให้กับเธอและจะคอยปกป้องเธอตลอดไปจะคอยพูดต้อนรับเธอกลับบ้านจะพูดบ่อยๆพูดทุกวันเลยอาโซรับช่วงต่อร้านกาแฟของพ่อกับแม่จนทำให้เธอเผลอชอบเขาหน้าขนลุกดีนะชอบอาของตัวเองไทกาบอกไม่เลยอาโซของเธอน่ะดูเท่มากๆถ้าไม่ว่าอะไรพวกเขาเป็นเพื่อนกันได้ไหมแต่ว่าเธอคงจะรู้สึกไม่ดีสินะถ้าคนที่ชอบเธอเมื่อขอเป็นเพื่อนกับเธอแบบนี้นางเอกตอบไม่เลยเธอน่ะก็อยากเป็นเพื่อนกับเขาและสักพักอายุกับมิซากิได้วิ่งมาเรียกพวกเขาทั้งสองคนไทกะจึงพูดกับนางเอกว่าอยากให้เธอน่ะมองโลกในแง่ดีเข้าไว้หลังจากจบกิจกรรมแคมปิ้งนางเอกกลับบ้านมาแนะนำเพื่อนๆของเธอให้กับคุณอาได้รู้จักอย่างร่าเริงทางด้านของไทกะเขาได้บอกกับมิซากิว่าได้เลิกกับนางเอกแล้วล่ะเขาน่ะถูกทิ้งมิซากิแซวถ้าอย่างนั้นเขาจีบต่อนะทำเอาไทกะหน้าเสียเลยมิซากิบอกล้อเล่นหน้าทางด้านของนางเอกเธอได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างไทกะกับเธอให้อายุฟังที่เธอคบกับเขาก็เพราะว่ากลัวไทกะแต่ว่าตอนนี้เธอไม่กลัวแล้วล่ะเพราะว่าเขาน่ะใจดีเวลายิ้มก็น่ารักอายุพูดถ้าอย่างนั้นนางเอกลองจินตนาการดูซิว่าถ้าได้จูบกับเขาแล้วจะเป็นยังไงนางเอกลองคิดตามเธอตัดพ้อดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะไหวนะอายุพูดแค่เธอคิดตามถึงเรื่องจูบนี่ก็แปลว่าเธอชอบเขาแล้วนะจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปทางด้านของไทกะที่ยัง move on จากนางเอกไม่ได้เขาก็เลยส่งข้อความไปหาเธอขอให้เธอมาช่วยติวให้เขาหลังเลิกเรียนได้ไหมกลัวว่าจะสอบกลางภาคไม่ผ่านน่ะนางเอกเปิดอ่านข้อความด้วยรอยยิ้มของเธอทำไมเขาต้องพูดสุภาพกับเธอด้วยเนี่ยในตอนนั้นเองนางเอกได้นึกถึงคำพูดของอายุที่ว่าถ้าลองนึกภาพตามตอนที่จูบกับเขาจะเป็นยังไงนั่นทำให้วันต่อมานางเอกก็คิดมากเรื่องคำพูดของอายุและสักพักอายุก็ได้ซ้อนมอเตอร์ไซค์หนุ่มเซอร์คนหนึ่งมาจอดที่หน้าโรงเรียนพวกเขาจูบกันก่อนที่อายุจะเดินเข้าไปในโรงเรียนทำเอานางเอกและมิซากิที่บังเอิญได้เห็นเนี่ยอึ้งสุดๆเลยตกเย็นนางเอกมานั่งติวให้กับไทกาจนสุดท้ายแล้วเธอก็ได้เผลอหลับไปนางเอกจะฟุบลงบนโต๊ะหัวของเธอจะชนเข้ากับโต๊ะแล้วแต่ว่าไทกะก็ได้เอามือรับไว้เขาพยายามข่มใจไม่ให้ตัวเองคิดกับนางเอกเกินเพื่อนแต่พอคิดไปคิดมาเขาก็ห้ามตัวเองไม่อยู่ไทกะได้โน้มตัวไปจูบนางเอกในตอนนั้นเองเธอได้ลืมตาขึ้นมาพอดีไทกะรีบขอโทษเธอลืมมันไปเถอะนะเขาเดินหนีนางเอกแต่สุดท้ายก็เดินกลับมาเหมือนกับเขากำลังสับสนในตัวเองเขาพูดไม่สิห้ามลืมนะขอโทษที่ทำตามใจตัวเองทำให้ลำบากใจแต่ว่าเขายังไม่อยากลืมเธอขอโทษนะแล้วไทกะก็วิ่งหนีไปเขาบ่นกับตัวเองว่าทำอะไรลงไปเนี่ยซึ่งนางเอกก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับอายุฟังเธอค่อนข้างที่จะสับสนว่าเธอชอบหรือไม่ชอบกับการที่เธอได้จูบกับไทกะซึ่งในระหว่างนี้ก็ได้มีนักเรียนใหม่เข้ามาเรียนในห้องของไทกะเธอมีชื่อว่ามิยาบิจากนั้นภาพก็ตัดไปที่นางเอกได้บังเอิญเจอกับไทกะที่ห้องสมุดทั้งสองคนทำท่าเลิ่กลั่กใส่กันไทกะจึงได้เอ่ยขอโทษนางเอกนางเอกบอกไม่เป็นไรเพื่อนต่างชาติก็คงทำแบบนี้กันสินะแต่ว่า
การจุ๊บกันก็เป็นที่แก้มน่ะแล้วไทกะก็เหลือบไปเห็นมิยาบินักเรียนใหม่นั่งอ่านหนังสืออยู่นางเอกพูดที่นักเรียนใหม่อ่านมันเป็นหนังสือสิบข้อกับการเข้าสังคมนี่เธอก็เคยอ่านเล่มนี้เหมือนกันนะแต่ถึงอย่างนั้นก็รู้สึกประหม่าจนพูดไม่ออกอยู่ดีถัดมาที่ห้องเรียนไทกะได้เห็นมิยาบิถูกเพื่อนในห้องแซะเขาก็เลยชวนเธอไปนั่งกินข้าวด้วยกันซึ่งนางเอกได้บังเอิญเห็นไทกะนั่งคุยกับมิยาบิอย่างร่าเริงทำให้เธอรู้สึกแปลกๆถัดมาทางด้านของมิยาบิเธอได้สอบวิชาคณิตได้คะแนนเต็มเพื่อนร่วมห้องทั้งสองคนก็เข้ามาแซะมิยาบิอีกไทกะจึงเข้ามาดูพวกเธอมิยาบิเดินหนีออกจากห้องมาทางด้านของนางเอกเธอบังเอิญเห็นไทกะเดินตามมิยาบิพวกเขาได้ออกมาคุยกันสองคนนั่นทำให้นางเอกบังเอิญได้ยินเรื่องราวทั้งหมดไทกะปลอบใจมิยาบิโดยการเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังเขาน่ะอยู่กับแม่สองคนและเขาเองก็รักแม่มากๆแต่มีวันหนึ่งเขาเห็นแม่อยู่กับผู้ชายคนหนึ่งท่าทางดูมีความสุขเขาก็เลยกลับมาที่บ้านพังข้าวของจนเละและคิดว่าแม่ของเขาไม่สนใจเขาไทกะจึงกลายเป็นเด็กที่เกเรเพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกของตัวเองแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงเธอก็แค่โชว์ด้านที่ถนัดออกมาก็พอเขารู้ว่าเธอประหม่าจนพูดไม่ออกถัดมาในคาบเรียนวิชาพละมิยาบิได้โชว์ฝีมือการเล่นบาสจนเพื่อนที่เคยแซะเธอเข้ามาคุยด้วยเหมือนเธอจะมีด้านเท่ๆเหมือนกันเธอจึงได้ใช้โอกาสนี้พูดคุยกับเพื่อนๆจนสามารถเข้ากันได้ในที่สุดต่อมานางเอกได้เห็นมิยาบิวิ่งเข้ามาคุยกับไทกาอย่างสนิทสนมนั่นทำให้เธอรู้สึกเศร้ามิสกิผู้เห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้ามาคุยกับนางเอกนางเอกสารภาพว่าเธอรู้สึกแปลกๆที่เห็นทั้งสองคนนั้นอยู่ด้วยกันมิซากิจึงได้เล่าเรื่องในวันแรกที่เขามาเรียนแล้วก็มีเพื่อนไปแกล้งเขาซึ่งเป็นไทกะที่เป็นคนยื่นมือเข้ามาช่วยในวันนั้นแหละที่นางเอกได้เจอกับไทกะเป็นครั้งแรกเขาถามเธอรู้ไหมว่าหมอนั่นย้อมผมสีแดงทำไมเพราะว่าหมอนั่นน่ะชอบดูขบวนการเรนเจอร์เขาเลยย้อมผมสีแดงให้เหมือนกับตัวหัวหน้าเพราะรู้สึกว่ามันเท่ดีหมอนั่นเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองเขารู้ว่าจะปกป้องอะไรไม่เคยจะกลัวถึงจะชอบทำตัวหน้าโมโหก็เถอะแล้วเธอก็ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะเรื่องนั้นน่ะนางเอกได้นั่งทบทวนความคิดของตัวเองเธอก็เลยรีบวิ่งไปหาไทกะซึ่งในตอนนี้เขาอยู่ในห้องกับมิยาบิสองคนดูเหมือนว่ามิยาบิกำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับเขาแต่ว่านางเอกได้เข้ามาแทรกเธอสารภาพว่าเธอน่ะชอบเขาพอเห็นพวกเธอสองคนสนิทกันแล้วมันเจ็บปวดหัวใจมากๆเธอน่ะชอบเขาจริงๆนะมิยาบิพูดสำหรับเธอไทกะน่ะคือเพื่อนไม่ต้องเป็นห่วงไปนะเธอเองก็แค่กังวลมากๆประหม่าจนพูดไม่ออกแค่นั้นเองซึ่งนั่นคือคำพูดของนางเอกที่ไทกะเอาไปพูดกับมิยาบิมิยาบิขอบคุณนางเอกก่อนที่จะออกไปจากห้องนางเอกจึงได้พูดถึงเรื่องจูบเธอรู้สึกดีมากๆนะไม่รู้ตัวเลยว่าชอบเขาตอนไหนกันไทกะถามแล้วโซจังล่ะนางเอกตอบอาโซก็เหมือนพ่อกับแม่ของเธอส่วนเขาคือคนที่เธอรักได้โปรดช่วยคบกับเธอจนถึงแต่งงานกันนะถ้าเขายังชอบเธออยู่ไทกะรีบโผล่เข้ากอดนางเอกเขาน่ะมีความสุขสุดๆจนแทบบ้าเลยมันไม่ใช่ความฝันใช่ไหมทั้งสองคนแลกกันบีบแก้มก่อนจะยิ้มให้กันเหมือนกับว่ามันเจ็บเหมือนกันเนอะทางด้านของไทกะและนางเอกพวกเขาได้ไปเดทด้วยกันหลังเลิกเรียนและอาทิตย์ต่อมาไทกะมาทักทายอาโซจังซึ่งเหมือนเป็นพ่อกับแม่ของนางเอกเขาย้อมผมสีดำเพื่อมาบอกโซจังว่าเขาชอบนางเอกขอคบกับเธอไปจนถึงตอนแต่งงานเลยเขาคิดว่าเขาควรมาคุยกับอาเขาจะทำให้นางเอกมีความสุขจะปกป้องเธอตลอดไป
อาโซจังขอให้นางเอกออกไปซื้อเลมอนให้หน่อยเพื่อจะซื้อเวลาให้หนุ่มๆได้คุยกันสองคนอาโซถามจะปกป้องนางเอกยังไงพูดให้เห็นภาพซิไทกาตอบเขาจะปกป้องด้วยชีวิตอาโซจังโมโหด้วยชีวิตอะไรกันถ้าตายไปจะปกป้องยังไงถ้านางเอกเสียเข้าไปแล้วก็เธอจะต้องเสียใจมากแน่ๆถ้าเป็นแบบนั้นไทกะก็จะไม่สามารถปกป้องนางเอกได้นางเอกสูญเสียครอบครัวไปเมื่อเก้าปีก่อนทำให้เธอไม่ร่าเริงเธอเศร้ามากๆเพราะต้องสูญเสียคนสำคัญไปเขาเองก็น่าจะรู้ดีเพราะว่าเธอมักจะพูดว่าน่ากลัวหรือว่าไม่ไหวตลอดสำหรับอาแล้วได้ตัดสินใจไปแล้วว่าจะอยู่ข้างๆของนางเอกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วไทกะล่ะพร้อมไหมอย่างเขาน่ะคงปกป้องเธอไม่ได้หรอกไทกะพูดอะไรไม่ออกเขาได้แต่เดินออกจากบ้านอย่างเศร้าๆนางเอกกลับมาถึงบ้านเธอไม่เจอกับไทกะอาโซบอกเลิกคบเถอะคนแบบนั้นน่ะนางเอกจึงรีบวิ่งตามไทกะออกมาเขาขอโทษนางเอกที่ไม่ได้คิดให้ลึกซึ้งก่อนที่จะมาพบกับอาโซแต่สิ่งที่เขาพูดกับเธอน่ะมันคือความจริงนะทางด้านของอาโซเขาน่ะรักนางเอกเหมือนลูกคนนึงเด็กสาวที่เขาพยายามจะดูแลมาตลอดแล้วก็มอบรอยยิ้มให้ทางด้านของนางเอกและไทกะดูเหมือนจะมีความตึงเครียดระหว่างพวกเขาสองคนเกิดขึ้นคำวันนี้นางเอกบังเอิญได้ยินเพื่อนร่วมงานผู้หญิงคนเดิมเข้ามาชวนให้คุณอากลับไปทำโปรเจกต์เพราะว่ามันเป็นงานที่เขาชอบนี่นั่นทำให้นางเอกรู้สึกเสียใจมากๆที่อาโซทิ้งงานที่เขารักเพื่อมาอยู่ข้างๆเธอตัดไปที่ไทกาหลังจากที่เขาได้คุยกับอาโซเขาก็ตั้งใจไปศึกษาการทำอาหารเพิ่มเติมหลังเลิกเรียนวันนี้ไทกาได้บอกกับนางเอกว่าเขาจะไปเจออาโซอีกครั้งแต่ว่าในตอนนั้นเองเขาก็ได้บังเอิญเห็นโจทย์เก่าที่มีชื่อว่าอิคุมิอิคุมิกำลังจูบอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งซะด้วยสิและพอเขาเห็นนางเอกกับไทกาก็เลยเดินเข้ามากวนบาทาทันทีไทกาพยายามจะปกป้องนางเอกจากอิคุมินางเอกจึงได้พูดกับอิคุมิถึงเรื่องที่เขากำลังคบกับอายุนี่คุยกันไปคุยกันมาแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เรื่องอะไรนางเอกและไทกะจึงเรียกอายุมาคุยรวมถึงมิซากิก็อยู่ที่นั่นด้วยแต่อายุเธอก็ไม่ฟังไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเพราะว่าอิคุมิน่ะคือคนที่ต้องการเธอมากที่สุดไม่ว่าเขาจะทำร้ายเธอแค่ไหนก็ตามตกเย็นอายุมาหาอิคุมิเขาขอโทษเธอที่ต่อยหน้าเธอเพียงแค่คำพูดไม่กี่คำก็ทำให้อายุบอกรักเขาได้ง่ายๆแม้จะมีความจริงอยู่ตรงหน้าแต่อายุก็ไม่โงหัวออกมาจากโคลนตมอิคุมิจึงได้ขอให้อายุทำอะไรสักอย่างให้เขาหน่อยและสิ่งที่อิคุมิขอนั่นก็คือส่งข้อความไปหานางเอกขอให้นางเอกมาช่วยอายุหน่อยนางเอกตกใจมากๆก็เลยรีบวิ่งไปหาอายุที่ที่อยู่ของอิคุมิจากนั้นอิคุมิก็ส่งข้อความพร้อมกับรูปไปหาไทกาตอนนี้พวกเขากำลังสนุกอยู่กับนางเอกนะไทกาตกใจมากๆก็เลยจะรีบวิ่งออกจากโรงเรียนแต่มิซากิก็ได้เรียกเขาไว้พอมิซากิรู้เรื่องก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับอาโซส่วนไทกะก็รีบวิ่งไปหานางเอกสุดชีวิตเขาจะปกป้องเธอให้ได้ตามคำสัญญาทางด้านของนางเอกเธอพยายามจะหนีแต่พวกนั้นก็จับเธอไว้ก่อนที่อิคุมิจะลงมือทำร้ายนางเอกไทกะก็มาทันเวลาพอดีอิคุมิแค้นไทกะมากๆเพราะว่าตอนที่พวกเขามีเรื่องกันเรื่องถึงตำรวจเขาก็เลยได้ออกจากโรงเรียนแพทย์อดสานต่องานของพ่อเขาไทกะถูกกระทืบอย่างหนักเขาไม่สามารถตอบโต้อิคุมิได้เลยเพราะว่าเขาต้องการจะปกป้องนางเอกนางเอกทำได้แต่เพียงร้องห้ามในตอนที่ไทกะถูกกระทืบอย่างหนักจู่ๆอิคุมิก็ถูกอะไรสักอย่างบีบใส่หน้าพวกนั้นตกใจมากก็เลยรีบขับรถหนีออกไป ซึ่งสิ่งที่อิคุมิถูกบีบใส่หน้าก็คือซอสมะเขือเทศนั่นเองเป็นฝีมือของอาโซและมิซากิค่ะและหลังจากนั้นมิซากิก็รีบไปตามหาอายุที่ถูกจับตัวไว้จนเจอทางด้านของไทกะเขาไม่ห่วงตัวเองเลยเอาแต่ถามนางเอกว่าเป็นอะไรไหมเขาน่ะตัดสินใจแล้วนะเขาจะอยู่กับเธอเหมือนกับที่อาโซทำอาโซคอยพูดต้อนรับนางเอกกลับบ้านเสมอหลังเรียนจบเขาจะไปสอบไปประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับการทำอาหารแล้วก็ฝึกฝนตัวเองจนสามารถเปิดร้านของตัวเองได้นี่คือหนทางเดียวที่จะสามารถปกป้องเธอในแบบของเขานางเอกพูดไม่ต้องแล้วเพราะว่าเขาปกป้องเธอมาเยอะแล้วนะเป็นเพราะเขาทำให้เธอไม่ถูกรังแกอีกต่อไปไม่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่ก็จะมีเขาเสมอเธอจะเข้มแข็งขึ้นเพื่อเขานะส่วนอาโซก็เสียสละเพื่อเธอมาตลอดตอนนี้เธอไม่เป็นอะไรแล้วล่ะไม่ขี้กลัวไม่ขี้ขลาดอีกต่อไปแล้วเพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอก็มีคนที่จะคอยปกป้องเธอแล้วล่ะไทกาเอ่ยไม่เลยเธอน่ะปกป้องเขามานานแล้วนะในวันที่เขารู้สึกดาวสุดๆนางเศร้าท่ามกลางสายฝนเป็นเธอเพียงคนเดียวที่คอยกางร่มให้เขาปลอบใจเขาด้วยนมน้ำผึ้งก่อนที่จะวิ่งตากฝนกลับบ้านเธอคนเดียวที่ห่วงใยเขาท่ามกลางผู้คนมากมายนั่นทำให้ไทกะปล่อยโฮชุดใหญ่ออกมาไทกะจึงกลับมาที่บ้านแม่ก็เป็นห่วงสภาพเขามากๆเขาขอโทษแม่ของเขาพร้อมกับระบายว่าที่ผ่านมาเขาแค่รู้สึกเหงาแล้วก็โดดเดี่ยวแม่ขอโทษไทกะซึ่งเขาก็ขอกับแม่ว่ามาเริ่มต้นใหม่กันนะเขาจะคอยปกป้องแม่ด้วยแม่แซวเดี๋ยวนะนี่เขามีคนอื่นที่อยากปกป้องด้วยอย่างนั้นหรอเขาตอบใช่แล้วเขามีคนที่อยากปกป้องอยู่ซึ่งคนคนนั้นก็คือนางเอกเพราะว่าร่มของเธอมีชื่อติดอยู่นะเขาอ่อนโยนขึ้นเพราะเธอเลยอาโซพูดอาเองก็คิดมาตลอดว่าเธอจะเข้มแข็งขึ้นในสักวันแต่ยังไงมันก็ทำให้อารู้สึกเหงาขึ้นมานะอาหนีบ้าจริงๆเลยที่ห่วงหลานมากเกินไปเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เรื่องเลยแต่มันก็คงเป็นเพราะพวกเขาอยู่ด้วยกันสองอาหลานมาตลอดนี่ไทการ้องไห้จนอาโซแซวว่านี่เขาจะร้องไห้ทำไมกันวันต่อมาอายุได้เจอกับอิคุมิที่มาดักรอเจอเธอเขาขอโทษเธอเรื่องเมื่อวานแต่มิซากิก็ได้โผล่มาผลักอิคุมิออกอย่ามายุ่งกับคนสำคัญของเขาอิคุมิไล่มิซากิยังไงก็ไม่ยอมไปจนอิคุมิรำคาญก็เลยเดินหนีไปเองอายุถามนี่เขาตามเธอมาได้ยังไงกันแอบสะกดรอยมาหรอมิซากิตอบเขาน่ะตัดสินใจแล้วว่าจะปกป้องคนสำคัญตัดมาที่เช้าวันต่อมาอาโซขอเข็นจักรยานให้กับนางเอกระหว่างที่เข็นจักรยานให้กับนางเอกก็ได้พูดความในใจที่ผ่านมาว่าเธออาจจะคิดว่าอาเสียสละทุกอย่างให้แต่ว่าไม่ใช่เลยเพียงแค่เธอมีความสุขแค่ยิ้มได้อาก็ดีใจไม่เป็นอะไรเลยยิ้มเยอะๆอยากไปไหนก็ตามสบายมีความสุขให้เต็มที่แล้วจากนั้นอาก็ได้ผลักจักรยานนางเอกพร้อมกับปล่อยมือออกจากจักรยานของเธอราวกับว่าคุณอาพร้อมที่จะปล่อยให้นางเอกไปเติบโตแล้วก็ยืนด้วยขาของตัวเองได้แล้วจากนั้นนางเอกก็ปั่นจักรยานมาเจอกับไทกะก่อนจะหันไปลาอาโซนางเอกและไทกะปั่นจักรยานไปจอดที่ริมทะเลเขาได้มอบดอกไม้ให้นางเอกเป็นของขวัญวันครบรอบสามเดือนเขาจะให้เธอจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยแปดดอกซึ่งมันหมายความว่าแต่งงานกันเถอะนางเอกดีใจโผเข้ากอดไทกะจนล้มเขาบอกว่าเขามีความสุขที่สุดเลยนางเอกบอกเธอก็เหมือนกันทั้งสองคนยิ้มให้กันส่วนมิซากิก็พยายามจะจีบอายุต่อไปวันเวลาผ่านไปอาโซและไทกะได้ทำอาหารแข่งกันโดยมีนางเอกเป็นกรรมการนางเอกตัดสินให้ไทกะเป็นผู้ชนะคุณอาเนี่ยเศร้าไปเลยทางด้านของอาโซ
ยังได้ถามเพื่อนร่วมงานถึงโปรเจกต์ที่คุยกันไว้เมื่อก่อน ดูเหมือนอาจจะอยากกลับไปทำงานแล้ว แน่นอนว่าพวกเขาได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข ผ่านไป เก้า ปี ไทกะหรือว่าพระเอกของเรื่องได้ยื่นช่อดอกกุหลาบให้กับนางเอก พร้อมกับเอ่ยว่าเขาจะอุทิศทั้งชีวิตให้กับเธอเพื่อให้เธอมีความสุข นางเอกพยักหน้าก่อนที่จะรับช่อดอกไม้ เธอดีใจมากๆ วิเศษที่สุดเลย ทั้งคู่ยิ้มให้กันด้วยความรักและความสมหวัง และหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดหก คะแนน และถ้าเพื่อนๆเป็นนางเอกค่ะ ถูกนักเลงหัวไม้สุดหล่อมาขอคบด้วย เพื่อนๆจะยอมคบไหม หรือว่าอยากจะปฏิเสธ จะพูดกับเขาว่ายังไง อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ และ LavieStation สถานีสปอยขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ see you next time ค่ะ